คอยนางกลางสายฝนพรำ ลมฝน พัดเยือนเตือนใจยิ่งเศร้า ดังคอยเร่งเรา วันคืนที่เคยสัญญา กี่หยดหยาดฝน ปะปนเปื้อนหยาดน้ำตา หลั่งรินไหลมา บูชาความรักให้ เธอ ฝากคำย้ำเตือนอย่าลืมเลือนเลยคนดี หน้าฝนปีนี้โชคดีเราคงได้เจอ เสียงเพลงวอนมา สัญญาอย่าลืมนะเออ พี่ยังคอยเธอ คอยนางกลางสายฝนพรำ
คอยนางกลางฝนครับ จากโน้ตมหัศจรรย์นะครับ มีใครคอยอยู่บ้างไหมครับ คอยนางกลางฝนคอยนายกลางฝน บางคนบอกไม่ได้คอยนางไม่ได้คอยนายคอยรถเมย์อยู่เนี่ยยังไม่มาเลยนะ ผูกฝ้ายสายแมนครับก่อนหน้านั้นมนแคนแก่นคูณและเริ่มไปด้วยพบรักป่าน้ำปู พี่หนุ่มมิเตอร์นั่นเองนะครับเอาสวัสดีมาป้ากันแหมเนอร์กับป้าหนุ่มไซโยไอ้ต้มโคล้งหนูโนเล่เด็กข้างบ้าน มาเพลิดเพลินเจริญใจกันแท้ไหมฝันรถไต่ถังนะครับในวันที่โอ้โหชุ่มฉ่ำเหลือเกินนะครับฝนฟ้าตกทั่วกรุงเทพเลยมั้งนะครับอันนี้ปากคาดเอานะนะครับแล้วแถวถิ่นแถวบ้านถ้าฟังเป็นอย่างไรรายงานเข้ามากับ 4221945 ก็ได้ 024411033-4 ก็ได้หรือว่าทางไลน์แชทก็ดีนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางครับวันนี้วันอังคาร มีการไลฟ์สดก่อนกันทางเฟซไลฟ์ก็ได้ครับ ส่งเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ไอ้เจ้าพายุ คาจิกิไม่ใช่คาวาซากินะครับ คาจิกินะครับก็ถล่มพี่น้องทางภาคเหนือ